วันนี้เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ในขณะนี้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในบางแห่ง โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง เนื่องจากยังมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมในบริเวณนี้อยู่นะครับ ส่วนทางภาคเหนือและภาคตะวันออกตอนบน จะเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้า อิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่แผ่ลงมาปกคลุม อุณหภูมิจะลดลงมาเล็กน้อย โดยช่วงเช้าอากาศจะเย็นสบาย และในตอนกลางวันนะครับก็จะมีอากาศอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยครับ ก็ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โดยเฉพาะกับผู้ที่สูงอายุและเด็กเล็ก เพราะว่าสภาพอากาศในช่วงนี้กำลังเปลี่ยนแปลง และในสำหรับภาคใต้นะครับก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่ เนื่องจากมีลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ทำให้คลื่นในทะเลอันดามันเนี่ยสูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตร คลื่นในบริเวณอ่าวไทยสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และในบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นก็อาจจะสูงถึง สอง เมตรได้ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองด้วยนะครับขณะเดียวกันพายุโซนร้อนกำลังแรงฟงวอง ขณะนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน และมีการเคลื่อนที่ไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าบริเวณเกาะไต้หวันในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อประเทศไทย แต่ขอให้ผู้ที่วางแผนเดินทางไปยังประเทศจีนและเกาะไต้หวัน ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ประชาชนทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เตรียมพร้อมความรับมือในสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ และขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับ